เส้นทางชีวิตอีดงอุกกับ ยี่สิบสาม ปีในวงการนักแสดงจากยมทูตสู่จิ้งจอกเก้าหาง ปลายปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันสิบเจ็ด
나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자 자꾸 가슴이 시려서 잊혀지길 바랬어. 꿈
ปีทองของอีดงอุกก็กลับมาอีกครั้งกับการแสดงในซีรีส์สุดโด่งดังตลอดกาลอย่างกอบลินคำสาปรักผู้พิทักษ์วิญญาณโดยรับบทเป็นยมทูตหนุ่มผู้เคร่งครัดที่ต้องมาอาศัยอยู่กับกอบลินที่แสดงโดยกงยูและได้บทคู่กับนักแสดงคู่จิ้นตลอดกาลของอีดงวุกอย่างคุณยูอินนาโดยเป็นเรื่องราวกอบลินผู้พิทักษ์วิญญาณสาวในขณะที่ยมทูตต้องการวิญญาณของสาวแต่ก็ไม่สามารถพาไปได้เพราะมีกอบลินผู้พิทักษ์หญิงสาวอยู่นั่นจึงทำให้ทั้งคู่จึงต้องมาอาศัยร่วมกันจนกระทั่งยมทูตได้บังเอิญเจอกับซันนี่และพบว่าเขามีความทรงจำบางอย่างที่เลือนลางกับเธออยู่โดยที่พวกเขาได้กลับมาพบกันอีกครั้งก็ได้มีบางอย่างจุดประกายความสัมพันธ์บางอย่างระหว่างพวกเขาซึ่งการแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ทำให้อีดงอุกสามารถคว้ารางวัลจาก Drama Fever Award ในรางวัลดาราสมทบยอดเยี่ยมพร้อมกับออกหนังสือชีวประวัติ photobook เป็นของตัวเองครั้งแรกในหนังสือ For My Dear และตามมาด้วยแสดงมิวสิกวิดีโอในเพลง I Still ของโซยูก่อนที่จะปิดท้ายปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยการจัดแฟนมีตติ้ง หก ประเทศเพื่อพบปะแฟนๆ รวมไปถึงจัดงานแฟนมีตติ้งที่ไทยด้วย เรียกได้ว่าการมาในครั้งนี้ทำให้แฟนๆไทยหายคิดถึงลุงยมกันไปยาวๆเลย
สวัสดีครับ แฟนชาวไทยของผมผมอีดงอุคครับ
และในปี สองพันสิบแปด อีดงอุกก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับทาง Netflix ครั้งแรกในซีรีส์ Life ฆ่าชีวิต พร้อมกับตามมาด้วยการจัดรายการวิทยุเป็นของตัวเองในรายการ ลีดงอุก On the Air และยังเป็นอีกปีที่แฟนๆทุกคนต่างประหลาดใจกับข่าวการเดทของอีดงอุกกับไอดอลสาวชื่อดังอย่างแบซูจี เรียกได้ว่าทำให้แฟนๆปลาบปลื้มที่ได้ทราบว่าพระเอกสุดหล่ออย่างอีดงอุกก็มีแฟนแล้วสักทีเพราะสาวในอุดมคติของอีดงอุกก็คือแบซูจีและหนุ่มในอุดมคติของซูจีก็คืออีดงอุกเช่นกันแต่ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายหลังจากมีข่าวเดทออกมาเพียงได้แค่สามเดือนก็มีข่าวว่าทั้งคู่ได้จบความสัมพันธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วและจบอย่างไม่ทันตั้งตัวเนื่องจากทั้งคู่ต่างงานยุ่งจนไม่มีเวลาให้แก่กันและกันและปิดท้ายปีด้วยการรับเกียรติเป็น ambassador ให้กับงานโอลิมปิกและพาราลิมปิกได้อย่างสวยงาม ต่อมาในปี สองพันสิบเก้า เป็นปีที่ทุกอย่างของอีดงอุกประสบความสำเร็จมากๆ กับการฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีในวงการนักแสดง และได้จัดงานแฟนมีตติ้งในงาน I am Wook เพื่อพบปะแฟนๆ พร้อมตามมาด้วยการกลับมาสานความฝันแฟนๆ หลังจากที่ความรักที่ผิดหวังของลุงยมในซีรีส์ Goblin กับซีรีส์ Touch Your Heart รักข้ามขั้ว ชัวร์ที่ว่าใช่ ที่แสดงนำกับนักแสดงสาวอย่างยูอินนาอีกครั้งโดยเป็นเรื่องราวของนักแสดงสาวชื่อดัง ที่วันหนึ่งต้องมาตกอับเพราะข่าวฉาว และเพื่อการกอบกู้ชื่อเสียง เธอจึงต้องไปทำงานเป็นเลขาทนายความสุดเข้มงวด และจากความโกลาหลได้กลับกลายเป็นความรักอันแสนจะโรแมนติก
So make it count. 오늘을 기억해줘요. 옅은 바람과 꽃 피우던 일 분 일 초를 make it count.
หลังจากการโชว์เสน่ห์น่ารักของอีดงอุกกันไปแล้ว ก็ถึงเวลาโชว์ความน่ากลัวกันบ้าง กับซีรีส์ Hell is Other People นรกคือคนอื่น ที่ครั้งนี้อีดงอุกได้พลิกบทบาทมารับเป็นเพื่อนบ้านโรคจิต กินเนื้อคนที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์แสนเสื่อมโทรมที่เต็มไปด้วยคนไม่ปกติ เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์สะท้อนสังคมที่ได้รับคำวิจารณ์ที่ดีมาก จนอีดงอุกสามารถคว้ารางวัลในสาขาตัวละครตัวร้ายที่มีเสน่ห์ ในขณะเดียวกัน เราก็ยังคงได้เห็นบทบาทอื่นๆของอีดงอุก กับการเป็นพิธีกร รายการคัดเลือกไอดอลชื่อดัง อย่าง Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรที่หล่อเกินหน้าเกินตาจริงๆ
It's showtime. It's showtime. It's showtime. It's showtime.
และตามมาด้วยรายการทอล์กโชว์ ลีดงอุก Want to Talk เนื่องจากอีดงอุกอยากจะเป็นพิธีกรทอล์กโชว์มาโดยตลอด เพื่อที่จะแสดงความสามารถในหลากหลายด้านให้ผู้ชมได้รับชม ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง
Look in somebody's eyes to light up the skies, to open the world and set me really.
และยังได้แขกรับเชิญเพื่อนสนิทอย่างกงยูมาเป็นแขกรับเชิญอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นการโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งของลุงยักษ์และลุงยมทูตในจอทีวี จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบ ตำนานบทใหม่ของอีดงอุกก็ได้ถูกเขียนขึ้นใหม่อีกครั้ง กับการรับบทเป็นอียอน ปีศาจจิ้งจอกเก้าหางในซีรีส์ Tale of the Nine Tails ต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีดงอุกก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับไอชีอีในการผลิต original series อย่างซีรีส์แอคชั่นอาชญากรรม Bad and Crazy เร็วชั่วบ้าระห่ำที่ประกบคู่กับพระเอกอย่างวีฮาจุน โดยเป็นเรื่องราวของตำรวจนักสืบผู้มีสองบุคลิกที่จะคอยปราบปรามอาชญากรร้าย และตามมาด้วยรายการวาไรตี้ริมทะเลอย่าง Sea of Hope ที่เป็นรายการเชิญคนดังมานั่งทำอาหาร จิบเบียร์ฟังเพลงริมทะเล โดยที่เราจะได้เห็นถึงความสามารถในการเล่นดนตรี และร้องเพลงของอีดงอุค ที่เรียกได้ว่ากินใจแฟนๆสุดๆ ก่อนจะปิดท้ายปีด้วยภาพยนตร์รวมดาราดัง feel good อย่างภาพยนตร์ A Year End Medley และในปีล่าสุดกับปี สองพันยี่สิบสาม ก็ถึงเวลาการกลับมาของตำนานปีศาจจิ้งจอกเก้าหางอีกครั้ง กับซีรีส์ Tale of the Nine Taied ตำนานรักจิ้งจอกเก้าหางซีซั่นที่ สอง ที่ครั้งนี้จะย้อนกลับไปสู่เรื่องราวในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด หลังจากที่อียอนได้ลงเอยกับนัมจียอนด้วยดี แต่ปรากฏว่าได้เกิดอุบัติเหตุประหลาดบางอย่าง ที่ทำให้ตัวอียอนหลุดเข้ามาวนลูปอยู่ในอดีตชาติอีกครั้ง อียอนจะต้องเจอกับอะไรบ้าง เราสามารถหาคำตอบได้ในซีซั่นที่ สอง ของตำนานรักจิ้งจอกเก้าหาง สุดท้ายแล้วกว่าที่อีดงอุคจะประสบความสำเร็จในอาชีพทางการแสดงได้ขนาดนี้ เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย ทั้งการช่วยรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในครอบครัว ตั้งแต่เขาเป็นเด็กจนเป็นผู้ใหญ่ หรือการเผชิญหน้ากับจุดตกต่ำที่สุดที่ทำให้อีดงอุคกลัวการออกจากบ้านเป็นเวลา สองถึงสาม เดือน เพราะอีดงอุครู้สึกหวาดระแวง เหมือนผู้คนจะชี้ไปที่ตัวเขา แต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปก็ช่วยทำให้อีดงอุคดีขึ้น โดยเขาได้รับความช่วยเหลือจากหลายๆคนที่ให้กำลังใจเขาทั้งเพื่อนๆนักแสดง จนทำให้อีดงอุคตระหนักได้ว่าเมื่อเราเผชิญหน้ากับวิกฤต และมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก ผู้คนคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และเราควรมองความเจ็บปวดเป็นบทเรียน พร้อมเรียนรู้วิธีที่จะปล่อยวาง ดังนั้นถึงแม้ชีวิตเราจะเจออุปสรรคมากมายแค่ไหน ถ้าเราเลือกที่จะปล่อยวาง ผู้คนรอบข้างเรา เพื่อนที่ให้กำลังใจเรา จะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เราสามารถก้าวข้ามอุปสรรคพวกนั้นไปได้ พร้อมกับเป็นบทเรียนในการเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง และทั้งหมดนี่ก็คือเส้นทางชีวิตอีดงอุคกับ ยี่สิบสาม ปีในวงการนักแสดง จากยมทูตสู่จิ้งจอกเก้าหาง
끝이 와도 난 다시 일어나야 해.